บรรยากาศภาพรวมดีเยี่ยมทั้งสองครั้งนะครับที่มาร่วมในส่วนของการจัดการแข่งขันหลังจากโควิดเราก็ต้องมีการเตรียมตัวเองด้วยในเรื่องของการป้องกันมันก็อาจจะไม่สะดวกแต่ว่ามันปลอดภัยในเรื่องของอาหารความปลอดภัยระหว่างทางการดูแลอำนวยความสะดวกต่างๆก็เรียบร้อยตลอดเส้นทางเจ้าหน้าที่ในส่วนของเทศบาลเมืองกะทู้นะครับก็ดำเนินการเรียบร้อยนะครับทั้งความร่วมมือต่างๆเส้นทางก็สวยงามมากเหมือนเดิมทุกครั้งและก็อึดทนนะครับเส้นทางโดยเฉพาะ 21 กิโลให้ทุกบรรยากาศเลยทางเรียบเนินซึมๆแล้วก็เนินสูงๆแล้วก็ภูเขานะครับก็ได้ความรู้สึกทุกบรรยากาศของการแข่งขันฮาล์ฟมาราธอนนะครับผมจัดอีกมาอีกครับผมก็จะมาอะไรอย่างน้อยเพราะว่าการเดินทางการเตรียมการก็เชื่อในเรื่องของความเป็นมาตรฐานของกะทู้นะครับผม
บรรยากาศก็เปลี่ยนไปทุกปีเพื่อนร่วมวิ่งก็เยอะ แล้วก็เส้นทางอะไรก็โอเค การจราจรโอเค บริการโอเคหมดทุกอย่างก็ลงวิ่งทุกครั้งเลย ไม่เคยหยุดสักครั้งหนึ่ง ในระยะ fun run 6 กิโล แล้วก็ปีนี้ไม่ค่อยได้ซ้อมเลยติดอันดับ 2 ประทับใจทุกปี ก็เลยมาทุกปี เพราะว่าเป็นชมรมของนายกจวนเกาะแก้วที่สนับสนุน ปีหน้ามาเป็นรุ่นอายุ 30 39
ของเทศบาลกะทู้นี่จะจัดดีทุกปีเลยนะคะ อาหารนี่สมบูรณ์มากเลยข้าวมันไก่อร่อยมากเลยค่ะวันนี้ ปีนี้ครั้งที่ 3 ค่ะ 2 ปีที่แล้วเคยวิ่งรุ่น 33.9 ปีนี้พี่ก็เลยอยากได้ถ้วยใบใหญ่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรุ่นประชาชนทั่วไป 21 กิโลค่ะ เป็นเส้นทางที่แบบโหดที่สุดในภูเก็ต แต่ว่าเป็นเส้นทางที่น่าวิ่งที่สุดเลยค่ะ นักวิ่งส่วนใหญ่จะชอบเส้นทางนี้ เราได้พิสูจน์ตัวเองว่าเราแข็งแกร่งแบบไหนขนาดไหนทำสถิติตัวเองได้แบบไหนอะค่ะ โดยท่านนายกอบตเกาะแก้วนายกจวนนะคะ สนับสนุนเป็นชมรมวิ่งตำบลเกาะแก้วอะค่ะ ได้ออกกำลังกายกัน มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เป็นกลุ่มของจวนทีมสำหรับออกกำลังกายกันพอออกกำลังกายกันก็เลยชวนกันไปสมัครวิ่งกันไหมอะไรแบบนี้ค่ะทำเป็นก้าวเป็นก้าวทีละ step บางคนก็ได้ถ้วยเป็นถ้วยรางวัล ก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยภูมิใจแล้วก็อยากให้ลงงานอื่นอะไรแบบนี้ค่ะ ขอชมแบบจากใจจริงเลยนะคะ ว่าเทศบาลกะทู้เนี่ยจัดดีทุกปีไม่มีข้อบกพร่องเลยนะคะ การวิ่งค่ะ คืออันดับหนึ่งอะน้ำท่าของกินอะไรเนี่ยสมบูรณ์มันจะเป็นจุดที่ปิดข้อบกพร่องอย่างอื่นได้เลย มีเจ้าหน้าที่คอยโบกรถโบกอะไรอยู่ทุกจุดเลยนะคะ วิ่งแบบไม่ต้องหันไปดูรถเลยคือดูแต่เส้นทางอย่างเดียว คือไม่ต้องหันไปมองว่าข้างๆเนี้ยรถจะผ่านมาหรือเปล่า เพราะว่าจะมีทุกจุดเนี้ยจะมีเจ้าหน้าที่หมดเลยค่ะ เชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาวิ่งงานกะทู้เป็นงานที่วิ่งสนุกที่สุดแล้วล่ะค่ะ ของพี่เนี่ยมาครั้งที่ 3 ครั้งหน้าก็จะมาอีก ก็จะลงฮาล์ฟอีกครั้งค่ะ
วันนี้มาในธีมของสาวกะทู้ครับเด็กในทูเป็นชุมชนชาวจีนวัฒนธรรมของกะทู้ก็เลยเลือกชุดที่เป็นชุดจีนมานะครับ ในงานนี้นะครับเป็นสาวในทูครับเพื่อสร้างสีสันก็อย่างน้อยก็เป็นแรงดึงดูดให้ชาววิ่งก็หันมาแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเนี้ยฮะมันก็สร้างสีสันให้กับงานวิ่งครับถ้าแฟนเพจผมจำได้ก็ครั้งแรกผมมาชุดกี่เผาชุดที่2มาชุดฮองเฮาชุดที่ 3 ก็มาในชุดนาจา แล้วก็ปีนี้ก็มาในชุดของเจ้าหญิงเด็กในทูยิ่งอลังการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับช่วงโควิดช่วงนี้นะคนอาจจะไม่ค่อยเยอะแต่หลังโควิดตอนนี้คนเริ่มเยอะบรรยากาศเริ่มคึกคืนสนุกสนานมากขึ้นครับมีเจ้าหน้าที่บริการสุดยอดเลยครับอาหารก็อร่อยส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารพื้นเมืองของกินพื้นเมืองภูเก็ตก็ค่อนข้างอร่อยครับไม่ค่อยได้เจออยากจะเชิญชวนให้แต่งแฟนซีกันเยอะๆเดี๋ยวปีหน้ารอบหน้ารอชมไม่ทำให้ผิดหวังครับ